สวัสดีครับผม วันนี้มารีวิวคัน แอร์เกียร์ Top แอร์เกียร์ โอเวอร์เซ็ตมาร์ค ทู นะครับ เป็นด้ามก๊อก ได้มาใหม่นะครับ ไกด์ก็เป็นฟูจิ เขาก็รีวิวกันมาหมดแล้วนะครับ แต่ผมจะมารีวิวชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับผม แต่บอกได้เลยว่าคันนี้หนัก หนักมากที่เคยใช้คันเบ็ดมา เดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบแปดกรัม เห็นไหมครับ หนึ่งห้าแปดกรัมนะครับ เดี๋ยวชั่งใหม่นะครับ เดี๋ยวเซตศูนย์ก่อน ชั่งได้หนึ่ง หนึ่งห้าเก้ากรัมนะครับ แต่บอกก็หนักอยู่ครับ สำหรับผมนะ สำหรับผมถือว่าหนัก ส่วนมากผมจะใช้คันเบ็ดอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบกว่ากรัมถึงหนึ่งร้อยสามสิบกว่ากรัม แต่นี่ร้อยห้าสิบเก้ากรัม หนักถือว่าหนักมาก ต้องเอาไว้เล่นงานใหญ่ๆอย่างเดียว ตีทั้งวันนี้ปวดแขนแน่นอนครับ รีวิวแค่นี้นะครับผม